ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่ สิบหก นะครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆก็ได้เข้ามานะครับทุกคนกิจกรรมเยอะแยะมากมายหรือเปล่า เหมือนจะเห็นแค่กิจกรรมเดียวนะตอนนี้ ก็คือปาร์ตี้ริมหาดทรายนะครับตรงนี้นะครับ ครบรอบ สาม ปีแล้วนะครับทุกคนสำหรับเกม One Punch Man The Strongest นะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับว่าจะรับ Piggod ยังไงนะครับในวันนี้นะ ก็มีคนเขารับกันเยอะแยะใช่ไหมบางคนก็ถามว่าเฮ้ยรับ รับได้แล้วหรออะไรแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวก็จะมาสอนนะครับว่ามันรับยังไงนะเออทำยังไงมันถึงจะได้ Piggod ในวันนี้นะ แล้วก็จะมารีวิวกิจกรรมต่างๆนะครับที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับในตอนนี้นะครับทุกคนก็อ่า กิจกรรมเอ้ยกิจกรรม Piggod ร่าง เอส อาร์ ใช่ไหมทุกคนก็อ่ามีประมาณนี้นะทุกคนอ่าเหลือขาดแค่สามอันนะซึ่งอันนี้ทุกคนก็อาจจะงงนะครับสำเร็จความทรงจำนี่มันยังไงนะนี่นะครับทุกคนความทรงจำ นี่นะก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับนี่แล้วก็สแกนนิ้วมือนะครับคือกดไปเลยนั่นแหละนี่คือคุณเข้าสู่โลก One Punch Man The Strongest เจ็ดชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีเจ็ดวินาทีหมายถึงอะไรอะเนี่ย อันนี้คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรือว่าเล่นวันนี้เหรอเจ็ดชั่วโมงก็ไม่น่าถึงนะ <laughs> ไม่น่าถึงนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะพวกคุณล้วน อะไรวะ คุณเคยคุ้นเคยกันดีห้าสิบคนวันเวลาได้ช่วยเหลือกันอันนี้น่าจะเพื่อนนะทุกคน แล้วก็นี่นะตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณนะนะครับก็คือทัตสึมากินะครับร่างสองนะพลังหกแสนแปดหมื่นนะครับอันนี้ แล้วก็คุณมีสามสิบสี่รูปภาพต่างๆนะแต่ละภาพบอกความเป็นตัวคุณอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็คุณได้เข้าร่วมลานประลองสามร้อยยี่สิบห้าครั้งนะครับทุกคนอันนี้ อ่าไซโกไปเจ็ดสิบสองล้านนะ แล้วก็ด้วยความพย พยายามอย่างไม่รู้ อ่าอะไรนะอย่างเหน็ดเหนื่อยเหรอของคุณได้มีเจ็ดสิบสี่รูปภาพ ถูกจัดสว่างแล้วอันนี้ก็คุณได้เปิดใช้งานแล้วหกสิบสามตัว ในดูเอ้ยในตู้พิก ในตู้ figure หรือเปล่าในดู figure อ่ะไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะได้ห้าร้อยห้าสิบแปดเพชรเอ้ยห้าร้อยแปดสิบแปดเพชรนะตัวแดงห้าใบนะครับทุกคนแล้วก็หนึ่งพันสี่ร้อยสี่เอ้ยหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยนักโกนะครับทุกคนนี่ห้าเอ้ยสามปีนะครับทุกคนอยู่เคียงคู่กันมานะนี่ ระดับเอ้ยขอบคุณที่มีคุณ สังคมระดับคุณภาพอะไรต่างๆนะทุกคนเอออันนี้ก็ แนะนำให้ไปทำนะทุกคนแล้วก็ มีกิจ Piggod อันนี้เป็น เอส อาร์ บวกใช่ไหมเป็น เอส อาร์ บวกเออเป็น เอส อาร์ บวก ยังตรงนี้ยังแล้วก็มีตรงนี้นะทุกคน แล้วก็อ่าอันนี้ก็ไปดูไปละแล้วก็หาดทรายนะครับอันนี้ก็คือกิจกรรมครบรอบสามปีนะครับ มีท้าสู้ฟ้าใสนะครับนี่ท้าสู้สีฟ้าสดใสนะ ตรงนี้นะครับทุกคนก็สู้ได้วันละสองครั้งแต่ก็กดเพชรได้นะกดเพชรได้ผมก็น่าจะกดนะตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนก็ อ่าไส้ป่องม่วงนะอันนี้คือกิจไส้ป่องม่วงนะครับทุกคนก็ขอซื้อไปอีกสอง ปึ๊บโอเค เราก็อ่าตีนี่ไส้แปดป่องม่วงนะครับเพื่อผ่านในแต่ละด่านนะทุกคนเราก็กดเข้าไปเลย ปึ๊บ โอเคมันเข้ามาแล้วนะก็ อ่าดีอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือกิจนี้มันกดข้ามได้นะครับทุกคนเออมันสามารถกดข้ามได้นะก็ทำให้เราก็รวดเร็วทันใจนะครับได้หอยสังนะครับแล้วก็ไอติมโคนนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าไอ้พวกนี้ใช้งานยังไงนะครับทุกคนก็ อ่าขอฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับทุกคน อ่าโอเคทุกคนก็มาถึงสุดท้ายแล้วนะก็คือบอสโกเจสึนั่นเองนะครับทุกคนไซส์สิบสองป่องม่วงนะในการต่อสู้นะ แล้วเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับกดข้ามไปเหมือนเดิมนะ รอสาม สองหนึ่งกดข้ามไป ปึ๊บ เอาแพ้ทุกคน จริงปะเนี่ย คือแพ้นะทุกคนขอเอาอ่า พวกนี้อ๋อโอเค พอแบบนี้ลองดูนะทุกคน มันอาจจะ รับ ต้นตีนพิทักษ์โลกของอ่าไอ้เจ้าโกเจสึไม่ไหวนะ ตัวนี้ฝั่งสีเงาไปตายปะนะแถวหลัง ปึ๊บ โอเคยังตายอยู่ทำไมแพ้ โอเคทุกคนยังพ่ายแพ้อยู่นะก็อ่ะไม่เป็นไรค่อยมาเล่นใหม่ละกันตรงนี้แล้วก็ บอสนะทุกคนแนะนำให้อ่า กดที่บอสนะทุกคนนี่ไอ ทะเลลึกนี่นะทุกคนโอ้ยอ๋ออันนี้ก็บอสเหมือนกันทุกคนอันนี้ก็บอสเหมือนกัน ปึ๊บ กดตรงนี้ได้ห้าสิบนะเราก็กดไปเลย ปึ๊บ มันจะให้กดวันละสิบครั้งมั้งทุกคนเออมันจะให้กดแบบผ่านรวดเร็วแบบนี้ วันละสิบครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ขอกดบอสตรงนี้เสร็จก่อนนะครับทุกคนสี่ละ เหลือสามเอ้ยเหลือสองทีนี้เหลือหนึ่ง โอเค น่าจะครั้งสุดท้ายนะทุกคน โอเคนะ แล้วก็มันจะมีให้แลกตรงนี้นะทุกคน อันนี้มันเป็นภาพส่วนส่วนความทรงจำนะ อ่า มาดูตรงนี้นะ นี่นี่นี่มันจะมีให้แลกตรงนี้นะ จะมีตั้งแต่ของแดงนะครับ ชิ้นส่วนของแดงนะทุกคน แล้วก็มีที่อัพของแดงนะ เออ แล้วก็การ์ดผนึกพลังงานนะทุกคน อันนี้ก็ อันนี้อัพดาวแดงนะทุกคน อัพดาวแดง แล้วก็ไอ้นี่คืออัพที่อัพอ่าของแดงนะ คืออัพเลเวลของแดงนะครับ แล้วก็มีของทอง ของม่วงของทองของม่วงของทองนะ แล้วก็มีหินแผ่นอ่าระดับ V นะครับ อันนี้มีอ่าหินทักษะนะ แล้วก็มีตรงนี้สี่สิบห้าอุ้ยน่าซื้อ นี่ได้ห้าเพราะว่าตอนนี้มันมี rate อยู่นะ อันนี้ก็น่าซื้อนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันมีอ่าพริกเศษ Piggod นะทุกคนสี่สิบห้าแลกแลกกับหนึ่งนะทุกคนอ่าแลกได้ห้าเศษนะทุกคนสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็มีการ์ดอัพดาวด้วยนะครับทุกคนเออมีให้แลกห้าใบนะ มีของทองนะครับสองอันนะ แล้วก็มีหินปลุกตื่น rune แล้วก็ตั๋วเสบียง rune นะทุกคนเออตรงนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยตัว supply สำหรับตรงนี้นะร้านค้านะครับ แล้วก็ตรงนี้มันรับได้เราทำภารกิจเราก็รับได้ แล้วก็อ่าตรงนี้อ่าทะเลนะค่อยมาเล่นสุดท้ายนะตรงนั้นนะ แล้วก็มาต่อสู้ตรงนี้นะครับทุกคนปึ๊บแล้วก็ทีมที่ดีที่สุดไปเลยสำหรับผมนะ น่าจะสู้กับอะตอมิกเก็บพลังนะครับ ทุกคนติดเก็บแต้มนะนี่นี่ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่เหมือนกัน ขอกดข้ามไปเลยนะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับทุกคน ได้เท่าไหร่เอ่ยวึบกระตุก โอ้โห กระตุกนานซะด้วย ได้หกสิบห้าล้านไปหรือหกล้านห้าแสนน่าจะหกสิบห้าล้านแหละหน่วยสิบร้อยพันหกสิบห้าล้านนะได้อันนี้มันห้าร้อยนะครับทุกคน เราก็กดกวาดล้างไปเลยนะ แล้วเราก็ซื้อรอบเพิ่มนะ ซื้อรอบเพิ่มไปเลยนะทุกคน วันละร้อยเพชรนะ แล้วก็กวาดล้างไปเลย โอเค แล้วเราก็รับของมา นี่ได้ของเยอะแยะมากมายทุกคน ดู มีของดีๆก็ค่อนข้างเยอะนะ มีตัวดำสิบเอ้ยสองใบเลยนะ พูดผิด แล้วก็มีกูอันนี้ผมอยากได้มากนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้จะรีบทำโซนิกให้ขึ้นห้าดาวนะครับทุกคน นี่มีของทองอุ้ยนี่ด้วย โอ้โห มีสาม สามสองเป็นห้าละนี่ ตรงนี้นะ เออ น่าจะประมาณวันหนึ่งอ่ะผมได้สองพันห้า สองวันก็ได้ห้าพันนี่ใช่ปะสามวัน สามวันก็น่าจะได้แล้วนะสำหรับตรงนี้นะครับทุกคน กิจกรรมค่อนข้างที่จะง่ายนะสำหรับตรงนี้นะปึ๊บ ขอกดรับก่อนละกัน แล้วก็ตรงนี้นะทุกคนยังมีตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ก็คืออ่ามันจะมีอาวุธสามดาวของ Piggod นะทุกคนที่แจกนะ แล้วก็ costume ของทัตสึมากิร่าง เอส เอส อาร์ นะร่างแรกนะ แล้วก็มีต่างๆมากมายนี่เศษ Piggod อะไรต่างๆนะทุกคนตรงนี้นะนี่นี่นี่ไอโจรสลัดเนี่ยนะ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับทุกคนอ่ะ ไปหนึ่งสองสาม โอเค ทีนี้หนึ่งสองสามขาดอีกสามใช่ไหมทุกคนหนึ่งสองสามลูกเต่านี้มันจะเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่นะทุกคนนี่ เราก็เอาสามไปเลยนะ ปึ๊บ โอเค สุ่มไป ปึ๊บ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 อืมได้เศษ Piggod มาห้าเศษนะทุกคน ก็ถือว่าโอเคเราก็หมุนไปอีกนะได้หกนะ สามสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าหกห้าหกอ่ะไป นี่ละกันเพราะว่ามันไม่ได้สีทองอยู่แล้วนะไป ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยได้ทองปะเนี่ยโอเคได้เศษทองมาอีกสองนะทุกคนสิบเจ็ดแล้วเนี่ย ไปหก ปึ๊บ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 เหมือนมันเป็นเกมกระดานอ่ะทุกคนเออ เราก็เริ่มไปอีกเหลือแปดอันนะทุกคนสี่หนึ่งสองสามสี่ เราก็ไปอีก สาม หนึ่งสองสาม อยากให้มันตกไอ้วงล้อนี่อีกนะทุกคนก็อยากได้ของนะ สามเหมือนเดิมหนึ่งสองสามได้ไอ้นี่มาก็ดีนะทุกคนอันนี้ได้ไอ้นี่มาก็ดีนะ อยากจะได้ไอ้ costume เอ้ยไอ้ที่มันให้ใส่ costume อะ สี่ โอ้โหรอบต่อไปขอ ขอสองต้องสองโอ้โหสาม เกมทำร้าย easy เกินไปปะเนี่ยสองสี่ต่อไปต้องสี่ โอ้โหสามอีกแล้ว ทุกคนเกินไปว่ะ ต่อไปต้องหนึ่งขอหนึ่ง โอ้โหสาม โอเคไปข้างนี้ก็ได้นะเพื่อจะเอาตั๋วนะทุกคนสาม เราก็หมุนไปอีกสองหืม เกมคาราเบล รอบสุดท้ายแล้วปะเนี่ย รอบสุดท้ายนะทุกคนกดไปสามนะหนึ่งสองสามโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนกิจกรรมตรงนี้นะเราก็รับไป อีกเลยโอเค แล้วก็อ่าวิธีรับ Piggod นะทุกคนนี่แล้วมันจะเปิดตรงนี้ใช่ไหมเราก็เริ่มต้นปุ๊บ ได้อ่า การอัพดาวสองนะแล้วเราก็มารับ Piggod ไปปุ๊บห้านะครับทุกคนมีเจ็ดสิบห้านะ สำหรับตอนนี้นะครับแล้วก็ผมจะทำแบบนี้นะทุกคนนี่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 มันมีให้แลกตรงนี้สิบเศษนะทุกคนเราก็ซื้อไปเลยนะ แล้วก็ มาประสานเอา Piggod กันเลยนะครับทุกคนนี่ฟูบุกิก็ยังไม่ได้ประสานนะ Piggod ก็มาประสานกันเลยนะทุกคนนี้ฉันได้ยินเสียงระเบิดก็รีบมาช่วยเลย ปึ๊บ ปากใหญ่จอมอะไรนะตะกะเหรอ โอ้โหแสเลยทุกคน คือผมชอบมากนะไอ้เจ้า Piggod นะ คือมันหลีดท่อหล่อที่ดีนะสำหรับไอ้เจ้า Piggod นะทุกคน ผมก็เลยชอบนะอ่ะ มาอยู่ในนี่ก่อนมา Piggod ลูก ปึ๊บอ่าเวลเจ็ดสิบเอ็ดกันเลยทีเดียวนะ เยอะกว่าบางตัวอีกไหน Piggod ลูก
したらどうかしら？
นี่นะทุกคน Piggod เราก็ใส่ของให้นะ Piggod มันเน้นอะไรอะ่ะ ไม่มีอะไรใส่ที่มันเด้งพลังก็ใส่ไปก่อนนี่โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ละกัน เราเน้นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ให้น้อง Piggod ก่อนละกัน ไม่รู้เรื่องอะไรไงประเด็นอะ นี่อันนี้ก็โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน อันนี้อ่าใส่ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ไปเลยมีสีทองอยู่ ก็โจมตี เอช พี อัตราคีอันนี้ก็ใส่ เอช พี ความเร็วนะ ตึงๆการ์ด buff ก็ใส่ เอช พี โอเคมีอะไรใส่ก่อน อ๋อ Piggod เป็นสายพลังนะครับทุกคนตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นสายต่อสู้นะ นี่มาเห็นตรงนี้ถึงจะถึงเออ ต้องไอ้นี่นะว่ามันเป็นสายพลังเพิ่งนึกออกนะ แล้วก็อัพไป ปึ๊บ โอเคได้สองดาวนะครับทุกคนมาลองรีวิวกันนะสำหรับไอ้เจ้า Piggod นะ มา เอาเข้ามาในทีมเลย Piggod สายพลังใช่ไหมลูก อันนี้โอ้โหต้องมีอ่ะขอใส่แบบนี้ไปก่อนละกันนะครับทุกคน เอาซอมบี้แมนใส่ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ ใช้คอจักรพรรดิเด็กดีไหมทุกคน เออใส่อาวุธ ไม่รู้เลยว่ะ ไป รอลองหน่อยละกัน ขอลองกับเพื่อนในนี่ละกันทุกคนมีใครทักมาไหม คิริโตะโอ้โหคิริโตะได้แล้วอ่ะทุกคนดู costume คิริโตะได้แล้วอ่ะตึงปะ easy ยังไม่ได้เลยเนี่ย อ่าขอลองกับหัวกิวเก่าด้วยนะครับทุกคนมาขอลองกับหัวกิวเก่ากันนะปึ๊บ เขาไม่ได้ on มาสิบสองวันแล้วนะสำหรับหัวกิวผมนะครับ ก็เป็นโซนิกฝั่งสีเงาไปเลยเหรอ เป็นไปเอาเปล่า โซนิกฝั่งสีเงาอีกรอบนะครับทุกคนขอเปิดแอนิเมชันนะ แล้วก็ขอคูณหนึ่งนะซอมบี้แมนไล่โจมตีไปนะอันนี้เป็นการไล่โจมตีจากกลยุทธ์นะครับผมใส่สายอาวุธไว้นะ ยิงไปเออแล้วก็จักรพรรดิเด็ก ขอคูณสามก่อน รัวแขนอุลมาดไปเอ้าตีธรรมดาเหรอ แล้วก็ ทัตสึมากิก็ตีธรรมดาไปโอเค พิกก๊อตนะทุกคน งาม มา อะไรนะปากใหญ่อะไรวะนะจอมพลังเหรอ กลืนไปเลยทุกคนโอ้โหโคตรตึงโคตรอันตรายโคตรจะหล่อที่โคตรจะเลท่อ อ่ะ ขออีกรอบนะทุกคนยังไม่เห็นชื่อท่าเต็มๆเลยไม่รู้ดูไม่ทันนะทุกคน ขอดูใหม่นะครับ ปึ๊บโอเคเบสคิงตีธรรมดาไป โอเค แล้วก็ตีมา เออ ฟูโดนอมอยู่นะ ตอนนี้อยู่ในท้องของ อ่า เจ้า Piggod อยู่นะสำหรับฟูบุกินะ คายออกมานะ ตีธรรมดาไป ปึ๊บ โอเค เอาฝั่งสี่เงาไปอีกรอบแล้วนะทุกคน ตายเลยปะเนี่ย โอ้โห ทัด เอ้ย ฟุน่าจะตายเลยปะเนี่ย สะบั้นแค้นไปนะทุกคน ปิ้ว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  สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยังไม่ตาย โอเค ตายไปแล้ว ทัตสึมากิก็ตีธรรมดาไป ปึ้ม อ่า รอดูอีกรอบนะครับทุกคน จะพยายามอ่านให้ทันนะ ไป ปากใหญ่จอมตะกะ นี่ไงปากใหญ่จอมตะกะจริงเลย อื้อหือ มัมตายเลยนะทุกคน เออ โคตรตึงรึงโคตรอันตราย คือผมจะปั้นนะสำหรับไอ้เจ้า Piggod ร่าง เอส อาร์ นะ ส่วน เอส เอส อาร์ นะครับทุกคนก็ แน่นอนครับผม ไม่เอานะครับผม ไม่เอานะ เพราะว่าผมจะเอาแค่ Piggod เอส อาร์ นะ แล้วก็เก็บหินฮีโร่ไว้ให้เมทัลไนท์ดีกว่านะครับทุกคน เออ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำจากผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคน ก็กิจกรรมครบรอบ สาม ปีก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคน เออ ในตอนนี้นะ ในวันนี้นะ ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับกิจกรรมต่างๆนะ นี่ยังมีวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยกิจกรรมเนี่ย เออ ก็ใครที่หลงเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ก็อ่าใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็อุ๊ยกดผิด ใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ